ในที่สุดนะครับก็ถึงตัวสุดท้ายที่เราจะมารีวิวสักทีนะครับหลังจากที่รีวิวไปเกือบทุกตัวแล้ว เหลือแค่เจ้าโซล่าเฟอะไรสักอย่างตัวที่มันต้องเล่น part level 60 อันนั้นยังไม่ได้นะครับ ตัวที่เราจะมาพูดถึงก็คือ Commander Cameraman นะครับเป็นตัวละครที่ราคาแพงมาก 799 Robux นะครับราคาแพงขนาดนี้แปลว่ามันต้องเป็นตัวละครที่โกงแน่ๆเลย เท่าที่ดูเนี่ยเป็น spawner ด้วยนะ เป็น spawner ที่มี damage นะครับมี DPS ตอนเลเวลสุดท้าย 40,000 แล้วก็ spawner เลือด 900,000 ก็ถือว่าเยอะมาก 799 Robux เนี่ยมันเกือบ 300 เลยนะ ถือว่าแพงมากเลยนะ พี่แนะนำไปซื้อผ่านเว็บไซต์ดีกว่า อย่างเช่น Bew PaKorn นะฮะ เพราะซื้อผ่านพวกเพจเว็บไซต์มันจะถูกกว่านี้ก็ 79 บาทเอง ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปจัดทีมเลยดีกว่าสำหรับตัวเนี้ยมันใช้เงินในการลงแค่ 400 เว้ย แปลว่าเป็นตัวละครต้นเกมใช่ไหม ทีนี้ก็ เอาตัวละครอื่นๆมาเสริมแล้วกัน อ่ะ ส่วนเรื่อง clan นะครับ ก็เดี๋ยวพี่จะเริ่มเคลียร์คนที่ไม่ได้ active เนาะ ก็พวกที่แต้มศูนย์นะครับ เหมือนเดิมใครอยากเข้าก็ลองพิมพ์ชื่อไว้นะฮะ เดี๋ยวก็จะส่ง add ไป จริงๆเนี่ยพี่ส่งไปหลายคนเว้ย แต่ว่าไม่รับไม่รู้ทำไม คือเวลาส่งไปมันจะมีจดหมายชวนขึ้นมานะฮะ ต้องดูดีๆเด้อ อ่ะ เดี๋ยวขอเตะคนก่อนละกันเนาะ ก็ว่าง2ที่ เตะไปอีกสักคนดีไหม จะได้ว่าง3ที่ด้วย เอาคนนี้ละกัน คนนี้อาทิตย์แล้วก็ไม่เล่น อาทิตย์นี้ก็ไม่เล่น เตะเลยละกัน อ่ะ ว่าง3ที่คอมเมนต์มาละกันนะฮะ ก็เดี๋ยวสุ่มหยิบเข้ามาละกันเนาะ อันนี้ก็มาตอบคนที่ถามบ่อยๆละกันนะครับว่า end late เนี่ยปั๊ม rank ยังไงให้เร็วที่สุดนะครับ ส่วนตัวเนี่ยพี่ใช้อยู่แค่2ตัวละครนะ ตัวแรกเป็น Saber Mutant Toilet นะครับ ตัวเนี้ยแค่วางไว้เฉยๆเว้ย วางไว้ปุ๊บก็ไปหาอะไรทำเลยเพราะว่ามันไปได้ประมาณ 30-40 wave มั้ง แต่ถ้าว่างมา up level หน่อยก็ดีนะฮะ หรืออีกตัวหนึ่งก็เป็น Mewing TV Man ตัวเนี้ยถ้าวางครบ 15 ตัวจะไปได้โคตรไกลเลย หรือใครมีช่องเพิ่มก็ไปได้ไกลมากๆนะครับ ส่วนมากแบบสายฟรีเนี่ยเขาก็จะเอาเป็น Mewing กับซานต้าไป 2 ตัวนะฮะ ก็ฟาร์มได้ 70-80 wave เนาะแบบ auto เลย ประมาณนี้นะครับไปเดี๋ยวพี่ขอจัดทีมในการลงครั้งนี้ก่อน ก็เป็น Santa TV Man นะฮะ ไอตัวเนี้ยมันใช้เงิน 400 เว้ย พี่ว่ามันน่าจะดีอยู่แต่ว่าพวก spawner จะจำกัดตัวละครลงได้แค่ไม่กี่ตัว Scientist Cameraman ก็มาช่วยทำการฟาร์มเงินเพิ่ม เอามาทำไมวะ <laughs> แล้วก็ตัว Sheep Clockman นะฮะ DJ TV Man นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ย เอาเป็นตัวอะไรดีนะ เอาเป็นตัวที่เพิ่งรีวิวไปแล้วกันเนาะ Gravity Gun Cameraman นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวใช้ทีมประมาณนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ หลักๆแค่มารีวิวตัวเนาะ ไม่ได้เอาไปไกลที่สุดนะครับ อ่ะ ขอฝากร้านไว้สักนิดนึงนะครับ วันนี้ร้านค้าบิวกรขอนำเสนอ ตัวละครสินค้าราคาถูกการันตียอดขายมากกว่า 100,000 ชิ้น มีสินค้าให้เลือกซื้อมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการส่งผ่านไปรษณีย์ของ Toilet Tower Defense หรือตัวละครใน map Anime Defender ตัวละครตึงๆใน map Skibidi Tower Defense และยังมีบริการไก่ตันและสุ่มเกลือด้วยนะ ในสินค้าของ Toilet Tower Defense นะครับจะเห็นว่ามี gem ขายราคาโคตรถูกเลย และตอนนี้นะครับยังมีตัวละครจัดโปรถูกสุดคุ้มนะครับถูกสุดถึง 9 บาท แม้กระทั่ง Exclusive ที่ใช้ Robux ในการซื้อนะครับยังถูกเหลือแค่ 9 บาทเอง สินค้าปลอดภัยราคาถูกต้องร้านค้า Bew PaKorn เท่านั้น มารีวิวแบบรวดเร็วนะฮะมาถึงก็วางเลยเพราะใช้เงินในการวางน้อยนะครับเลเวล1เนี่ยก็ spawn เลือด 5,000 นะฮะไอ้ cooldown 0.25 น่าจะไม่เกี่ยวกับตัวละครนี้นะครับน่าจะหมายถึง damage ตอนหลังเนาะส่วนตัวเนี่ยโมเดลกระโปกชิบหายเลย <laughs> น้องดูดิตัวมันแข็งอ่ะแข็งชิบหาย โอ้ เดี๋ยวอัพตัวเงินก่อน เนี่ยโอ้โหโมเดลมันกระโปกมากเลยชิมันจะเป็นแบบเอาเท้าเดินก็ได้นะแต่มันเลือกที่จะเป็นตัวสไลด์ไปเว้ย เลเวล2ดีไซน์นี่คือพาดลูกกระสุนขึ้นมานะครับเลเวล2เลือดเพิ่มเป็น 25,000 นะฮะ ใช้เงิน 2,500 ขึ้นเลเวล3ดีไซน์เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะแต่มัน แปลกๆว่ะ <laughs> คือต้องรอเลเวลประมาณหลังๆเนาะคิดว่าประมาณ4ประมาณ5ป้าถึงจะมี damage เดี๋ยวไปรอดูแล้วกันเนาะส่วนตัว spawn ออกมาเนี่ยไม่อยากจะพูดเลยแต่แม่งทุเรศที่สุดตั้งแต่เคยเจอมาแล้ว เฮ้ยมันน่าเกลียดมากเลยอ่ะมันอย่างน้อยช่วยให้ขามันเดินหน่อยก็ยังโอเค อันนี้คือแบบตัวพี่แกก็แข็งเกินไม่ใช่ว่าไอ้ที่เขาบอกว่า ครั้งก่อนตัวละครแข็งๆเนี่ยมันเกิดจากที่ คอมพังปะอันนี้ไม่ใช่ว่าเสร็จแล้วเหรอ เออเว้ย แต่ก็ spawn เดินออกมาเร็วนะค่อนข้างโอเคระดับหนึ่งแล้วกันหรือว่าพี่กด speed คูณ2ก็ไม่รู้ไปอีก100นะครับก็เดี๋ยวขึ้นเลเวล3ต่อเลยไหนดูเลเวล3นะครับ ดีไซน์ตัวละครก็คือเพิ่มกระสุนคาดมาอีกฝั่งหนึ่งเนาะเป็นตัว X เลือดเลเวล3เพิ่มเป็น 100,000 โอ้เยอะเยอะมากเลย แล้วก็ใช้เงิน 12,500 ในการขึ้นเลเวล4นะครับเอ๊ะเดี๋ยวนะเมื่อกี้ยังเดินเอ๊ะ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> อันนี้อันนอกจากที่แม่งจะเดินแย่แล้วตัวละครมันยังติดอยู่อีกเหรอ หรือว่าต้องตายก่อนหนึ่งตัวถึงจะเดินเฮ้ย เดี๋ยวนะบนสนามมันนี่มีตัวเดินแล้วนะเว้ยเดินแล้ว อันนี้คือแย่อันนี้คือ โมเดลตัวละครมันแย่ไม่พอนะอันนี้อย่าบอกนะว่าตัวละครแม่งเดินติดหินเนี่ย What the fuck เอาจริงดิ เอ๊ะ พี่ว่าเราต้องลงใหม่ตานี้อาจจะบั๊กก็ได้ถ้าสมมติกดคูณ2แล้วมันเร็วไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็เลยตัวละครค้างๆไง เดี๋ยว โอ้โห โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวปล่อยแตกไปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวลองลงใหม่อีกรอบหนึ่งอันนี้พี่ว่ามันอาจจะบั๊กไงมาตาที่2นะครับก็มาใกล้เคียงผลสรุปคือ แม่งก็ยังบั๊กอยู่ดีเว้ยแต่ว่ามันจะมีบางช่วงสักนิดหนึ่งนะฮะตัวละครเดินออกมา โคตรน่าเกลียดเลย เอาวะวันนี้พี่จะได้รีวิวจบไหมเนี่ยหรือว่าต้องไปลงด่านธรรมดาวะ แต่เท่าที่สังเกตนะครับถ้าสมมติบางทีนะอย่างตาเนี้ยถ้าสมมติมีตัวหนึ่งมันตายเว้ย ตัวข้างหลังมันจะเดินมาได้ แปลกแปลกดี แม่งเอ้ย อ่ะเดี๋ยวขอ skip ตอนขึ้นเลเวล4เลยละกันนะครับ มาเลเวล4ใช้ 12,500 นะครับพอขึ้นปุ๊บเลเวล4เนี่ยมี damage เพิ่มมาเป็น 5,000 นะครับระยะ 30 cooldown 0.25 นะฮะส่วนตัวละครก็ยัง bug เหมือนเดิมนะครับในส่วนของดีไซน์ตัวละครเนี่ยมีการเพิ่มในส่วนเขาเรียกว่าไงมีกล้องโผล่ขึ้นมาบนไหล่นะครับสองข้างแล้วก็ยิงเลเซอร์ได้เอาจริงเนี่ยโมเดลหรือ status มันดูโกงนะเว้ยติดอย่างเดียวเลยอย่างเนี้ยไอตัวละครที่มัน bug เนี่ย <laughs> ถ้าสมมติเราวางตัวที่2มันจะหาย bug ปะวะแต่ที่แน่ๆนะครับเลเวลต่อไปเนี่ยใช้เงินเยอะพอตัวเลยก็คือ 20,000 นะฮะพองั้นก็เก็บกันไปยาวๆนะครับในการขึ้นเลเวลต่อไปนะฮะเดี๋ยวขอลองวางอีกตัวหนึ่งดูสิถ้าวางแล้วมันอุ๊ย มันได้แค่2ตัวเองเหรอ โอ้โหแม่งเอ้ย <laughs> ทุเรศว่ะแม่งเป็นตัวละครที่โคตรทุเรศเลยตัวเนี้ยตั้งแต่เล่นมามันแย่ที่สุดแล้วนะตัวเนี้ยในมุมของตัวละครที่ใช้ Robux ในการซื้ออันนี้คือน่าเกลียดเลยเว้ย โอ้โห แต่วางตัวที่2ตัวที่2ก็เดินออกมานะแต่ออกมาแค่ตัวเดียวนะครับ หนักใจว่ะอันนี้คือ หนักใจแบบสุดๆเลยเอาเป็นว่าบ่นไปก็เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามารอดูเลเวล5แล้วกันเนาะเลเวล5ใช้เงิน 20,000 อีกนิดเดียวนะครับตอนนี้ 15,000 แล้ว มาถึงเวลา ขึ้นเลเวล5อู้ วิดีไซน์เท่เนี่ย บริเวณตรงหัวนะครับก็เขาเรียกว่าเป็นกล้องสมัยก่อนเนาะเป็นกล้องฟิล์มนะฮะอยู่บนหัวเท่ดี damage 10,000 ระยะ 45 cooldown 0.25 นะครับ spawner เลือด 900,000 <laughs> อันนี้ก็เดินช้าไป ในส่วนของ damage DPS เนี่ยอยู่ที่วิละ 40,000 ถือว่าทำได้ดีเลยเลือด 900,000 ก็ถือว่าทำได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ติดที่ตรงเนี้ย เกินไป อันนี้คืออะไรอะคานเหรอ หรืออะไรหรือแบบกำลังสไลด์อย่างนี้เหรอ พี่ละปวด head กับตัวนี้ว่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาทำการวางตัว DJTV Man ก่อนนะฮะแล้วก็ Sheep Clockman นะครับแล้วมาดูนะฮะว่าหลังจากที่ buff 2ตัวแล้วว่าตาม status จะเป็นยังไงบ้างนะครับใน wave ที่ 33 นะครับตอนนี้ก็ตัวละคร buff ทั้ง 2 ตัวตั้น ตัว Commander Cameraman นะครับ damage เป็น 12,500 ระยะ 51.75 cooldown 0.19 นะครับ DPS วิละประมาณ 65,000 กว่าๆนะก็ถือว่าเยอะส่วน cooldown ในการ spawn นะก็น่าจะเร็วขึ้นเช่นกันนะฮะแต่ว่าก็ตามนี้เลย ยังเหมือนเดิมนะฮะตัวละครติดขื่อ <laughs> กระโปรงชิบหายเลยแต่พี่ว่าเดี๋ยวเขาก็แก้นะเร็วๆนี้น่าจะมีการปรับแหละเพราะว่าถ้าอย่างเงี้ยก็น่าจะมีคนด่ามัน799 Robux นะเว้ย เอาไงกับมันดีวะเนี่ย นิ่งเลย นิ่งสนิทเชียว เดี๋ยวลองอัพตัวที่ 2 ให้มันตันไปดูก่อนแล้วกันนะครับ อ่ะ wave 38 พอตัวละครตันปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นคือไอ้พวกนี้อยู่ๆมันก็เดินเร็วขึ้นเว้ย พอตัวที่2อะเลเวลตัน พี่ไม่รู้ว่าเพราะตัวแรกมัน bug หรือเปล่าแต่หรือยังไงนะ แต่ตอนแรกลงตัวที่2อะเลเวล1มันก็ค้างเหมือนกันเว้ย ไม่พี่ว่าเกมมัน bug จริงๆเว้ย เอาเป็นว่ามันรีวิวได้ไม่เต็มประสิทธิภาพว่ะ <laughs> โคตรแย่เลยเฮ้ยแต่ตอนนี้มันเริ่มเดินเร็วแล้วนะ ก็ปล่อยไปแล้วกันเนาะ เดี๋ยวทีนี้พี่ auto skip ปล่อยแตกเลยนะ ด้วยความที่ตัว Commander Cameraman เนี่ยมันวางได้ 2 ตัวนะครับ ตาเนี่ยพี่เลยต้องวางตัวละครอื่นเยอะๆเลย ก็มาได้ไกลนะฮะ ที่มาได้ไกลเนี่ย น่าจะเป็นเพราะ Sheep Clockman เว้ย <laughs> ตัวอื่นมันไม่ค่อยจะทำอะไรได้สักเท่าไหร่นะฮะ อ่ะกิจแตก บ้านแตกสักทีนะฮะ ในที่สุดก็จบแล้ว คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวไปรอรับชมนะครับ ตอนนี้รีวิวหมดแล้วนะฮะ ว่างแล้ว